สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ว่านะ
วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเพาะ ต้น บอนดำสตูลนะคะ เราซื้อมาสองร้อยบาทนะคะเพื่อนๆ
กันนัด
เราแช่น้ำยาเร่งรากไว้นิดนึงนะคะ
กันหยัดไปต้องน้ำยามัน
ก่อนหน้านี้นะคะเพื่อนๆเราได้ ซื้อมาแล้วนะคะสองร้อยบาทก่อนหน้านี้เนาะ แล้วเอามาผ่าเพาะเพื่อนๆ รู้สึกว่าบอนดำสตูลนี่ติดยากมากเลยนะ ถ้าผ่า แต่สำหรับใครที่ผ่าเก่งๆแล้วติดนี่ก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่งนะคะเพื่อนๆ แต่ของเราผ่าไปแล้วครั้งหนึ่งเพื่อนๆไม่ติดเลย แตกหน่อนิดๆไม่รู้จะตายไหมเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะที่เราทำไว้ แต่อันนี้เป็นชุดใหม่ค่ะเพื่อนๆ อาลี ปลูกทั้งหัวเลยค่ะ อาลีบอกว่าหลาบแล้ว หลาบภาษาใต้ก็คือ เออ
กันนัดอย่างมัน
เข็ดแล้วนะคะ ไม่เอาแล้วนะคะ ไม่ผ่าแล้ว วันนี้เราก็เลยใส่ทั้งหัวเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเราได้มาสองร้อยนะคะ เราซื้อมาจากสตูลส่งตรงมาจากสตูลเลยนะคะ
กันนัดอย่างมัน
อ่าแล้ว บังที่ขายให้เรานะคะเขาแถมมาให้เราสามหัวนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ บังอ่ายูศพนะคะ ยูศพสตูลเนาะใคร ต้องการหัวบอนดำก็ไปอุดหนุนได้นะคะ พิมพ์ใน เฟซบุ๊ก ค่ะ ยูศพนะคะ เพื่อน ต้องการหัวเล็กๆมาทำใส่ลงไปเลยนะคะ เราไม่ต้องมาผ่าเหมือนครั้งที่แล้วแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วผ่า ผ่าชิ้นใหญ่นะคะ เพื่อนๆไม่ได้ผ่าชิ้นเล็กนะ ไม่ติด เขาก็บอกว่าให้ผ่าชิ้นเล็กๆเนาะเหมือนบอนทั่วไป แต่เราคิดว่าบอนดำสตูลนี่มันไม่เหมือนบอนทั่วไปนะเพื่อนๆบอนทั่วไปของเรานะเพื่อนๆวางไว้เฉยๆมันยังติดเลย ทิ้งไว้แบบจนลืมอ่ะมันยังติดไม่ตายอ่ะ แต่บอนดำสตูลนี่ เขาบอกให้อบนะคะ เราก็ลองอบแล้วนะคะ มันก็ไม่ติดนะ ติดนิดๆนะคะเพื่อนๆทำท่าเหมือนจะติดก็ไม่รู้จะติดไหมเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู อันนี้นะครับอาหลีทำแบบนี้เสร็จก็จะไปรดน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในที่แดดลำไรเนาะ แดดไม่แรงมาก
ไม่หลอดเลย
อาลีบอกไม่ลดแล้วพอแกบมันแฉะแล้วนะคะเพื่อนๆลองดูนะคะ
โอ้วนกันเลยนะ ว่างกันเยอะๆ
ลองดู ลองดูแบบทำแบบง่ายๆวางไว้เฉยๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าเพื่อนๆว่าไอเนี้ยที่ทำได้ชุดใหม่มาเนี่ย ได้ชุดใหม่มาเนี่ยกี่วันนะคะ จะติดนะคะเพื่อนๆเรามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูระหว่างบอนดำสตูลกับอ่า บอน นกกระทาในสวนยางที่เราไป ขุดมาไม่ใช่ไปขุดเลยไปถอนมา นี่เพื่อนๆตั้งไว้วางไว้เฉยๆนะ ตอนที่พามานะคะ ไม่มีใบนะ เอามาวางไว้เฉยๆ ยังติดเลยค่ะ ไม่ได้ลงดินเลยนะเนี่ย เนี่ยดูสิ ไม่ได้ลงดินเลย วางไว้เฉยๆเนี่ย นี่ค่ะ พามาแบบพามาแต่หัวมัน นี่ค่ะ เปรียบเทียบให้ดูว่าบอนดำนกกระทาเอ้ยบอนนกกระทากับบอนดำสตูลนี่ต่างกันมากเลย บอนนกกระทานี่คือติดง่ายมาก เราไปเอามาจากสวนดินสวนยางนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ติดเยอะมาก เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ลงดินนะคะ วางไว้เฉยๆ เนี่ยค่ะ บอนนกกระทา แล้วให้เพื่อนๆดูว่ามันติดง่ายมาก ส่วนอันนี้เป็นชุดที่สองนะคะ ที่เราเพาะนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ที่เราเพาะง่ายๆนะคะ ดินของเราก็มีดินมีแกลบมีขุยมะพร้าวนะคะ เนี่ยค่ะ แตกหน่อขึ้นมานิดนึงแล้วตอนแรกว่าจะไม่อัพคลิปก่อนนะคะ ว่ารอให้เขาแตกใบก่อน แต่เขาค่อนข้างจะแตกช้านะคะ เราก็เลยอัพคลิปช่วงแรกที่ว่าเขาแตกหน่อแบบนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ว่าอัตราการงอกดีมากค่ะ ดีมากเพราะว่าแต่ว่าช้านิดนึงนะคะเพื่อนๆ ถ้าอัพคลิปวันไหนอีกทีเพื่อนๆก็ค่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อันนี้มาอัพให้ดูก่อนนะคะว่าเนี่ยค่ะเขาแตกหน่อขึ้นมา ยี่สิบ วันนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นชุดที่สองที่อาลีปลูกง่ายๆนะคะ เนี่ย อ่าบอนดำสตูลเขาก็เป็นอ่าไม้ในป่านะคะ เขาค่อนข้างจะมาเจออากาศแบบนี้เขาอาจจะปรับตัวค่อนข้างช้านิดนึงเนาะ ค่อนข้างจะแตกช้า เราถามเพื่อนเราใน Facebook อะไรก็ของเขาก็แตกช้าเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ส่วนข้างในเนี่ยนะคะ อันนี้ข้างล่างเนี่ยเนาะ สามแถวแรกนี่เป็นเป็นชุดชุดที่สามนะคะ เราซื้อมาสองร้อยแล้วก็ข้างหลังสี่แถว แล้วก็ข้างล่างนู้นก็คือ อ่า สี่ร้อยนะคะ เราซื้อมาทั้งหมดทั้งที่เราซื้อมาหนึ่งพันบาทนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ บอนดำสตูลถึงเขาจะแตกช้าแต่เขาก็น่าปลูกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า อ่า เขาอ่ามีใบที่สวยงามเนาะ และเป็นไม้ที่มีเสน่ห์ที่น่าปลูกอีกอย่างชนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะหาดูยากแล้วก็ซื้อมาปลูกไว้ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ของเราทั้งหมดซื้อมา หนึ่งพัน บาท ก็ห่างกันประมาณ ห้าวัน เนี่ยค่ะ ห้าวัน สิบวัน ก็จะประมาณนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาชมก่อน บอนดำสตูลเขาค่อนข้างจะแตกช้า เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูชุดนี้นะคะ อ่า เป็นชุดแรกเลยนะคะ เนี่ย เป็นชุดแรกที่เราปลูกไว้ ที่ว่าเราผ่าหัวนะคะ เพื่อนๆ เราผ่าหัว เรา เราผ่าชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ เพื่อนๆ ไม่ใช่ชิ้นเล็กนะ ก็ยังค่อนข้างจะแตกช้าแล้วก็มีตายไปด้วยนะคะ เราซื้อมาห้าหัว ผ่าได้สิบแปดหัว สิบแปดหัวติดเก้าหัว ทั้งหมดนะคะ ติดเก้าหัว เนี่ยค่ะ ก็ครึ่งต่อครึ่ง สรุปไม่ผ่าดีกว่านะคะ สำหรับเรานะสำหรับคนที่เขาผ่าเก่งๆก็เราไม่ว่ากันนะคะ แต่จากที่เราเคยผ่านะคะ เราเคยผ่าบอนชนิดอื่นนะคะ ติดเร็วมากค่ะเพื่อนๆประมาณสามเดือนเอ้ยประมาณสามอาทิตย์นะคะ ก็ติดแล้วค่ะ ก็ติดดีแล้วนะคะ ก็แบบแตกยอดแตกใบแล้ว คือบอนอื่นก็วางไว้เฉยๆก็ยังติดเลยนะคะ แต่บอนดำสตูลนี่ค่อนข้างจะติดช้า เราก็เลยคิดว่าไม่ผ่าดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ก็ติดประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดของเรา ห้าหัว ก็ได้เก้าชิ้นเนาะที่ติดที่ตายไปก็เก้าชิ้นเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ ดูอันนี้นะคะ เหมือนเหมือนเหมือนจะไม่ติดนะคะ เพื่อนๆด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ แตกรากขึ้นมาแบบนี้ น่าจะไม่ตายนะคะ เพื่อนๆเนี่ยโอ้โห เนี่ยค่ะ ไม่ติด เอ่อไม่ตายแน่นอนนะคะนี่เนี่ยดูสิแตกรากขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวเราฝังเข้าไปเหมือนเดิมดีกว่านะ เนี่ยค่ะ เอ่อคนที่เขาผ่าเขาก็อาจจะติดก็ได้นะคะ เพื่อนๆเพราะว่า แต่ค่อนข้างจะแตกช้านะ เราผ่าชิ้นใหญ่ยังติดแตกช้าเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เหมือนจะมีรากนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวดึงขึ้นมาดู เนี่ยค่ะ แตกรากดิดูสิเพื่อนๆดูสิมันนึกว่ามันเปื่อยแล้วเลยนะ ติดอยู่เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยโอ้โห ฝังไว้เหมือนเดิม เนี่ยค่ะ ของเราชุดแรกก็ประมาณนี้นะคะ ก็ ติดครึ่งต่อครึ่ง ให้เราสรุปก็คือ อ่ะปลูกเป็นหัวดีกว่านะคะ ถ้าหัวใหญ่ๆบางคนที่ขายบอกว่าแตกออกใบมาก็คือจะใบใหญ่เลยนะคะ ถ้าหัวเล็กๆแตกมาก็คือจะใบเล็กนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพื่อนๆพาเพื่อนๆมาดู อ่าการเพาะของอาลีแบบง่ายๆ แล้วก็ การแตกยอดแตกหน่อของเขามาขึ้นมานิดนึงเนาะ หลังจากนี้เขาจะติด แตกใบดีขนาดไหนเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ